สำบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง ออกมาสวนพี่น้อง เฮ็ดได้ไหน
สบายดีป่ะลูก
เออ ยายแปก็ดิ ขึ้นหดยาเพิ่นติเนาะ ว่าแล้วก็ตั้งตามหมักหมู่ลงคุมเนาะพี่น้อง ล่มนี่แบบบ่ได้ขยะเลย เดินนะไว้นางแบบ แลนแลน จ้อนชินแลนโลด หมักโพดกะวิท เอิ้นมาใส่ร้านเพิ่น สมาลมแท้เนาะปั้นสิให้หมักโม่ใหญ่ เป็นอะไรพ่อเฒ่า อาการมื้อนี้ ฮะ
ยังน้อยอยู่
บ่ไปซักยาบ่ หักไข้แล้ว ช่วงพักพื้น เออเอา หันมาช่วงพักพื้นแล้วกัน
ไม่ได้จะหัวพ่อเฒ่าเพิ่น
เป็นหยัง
ลูกมากินน้ำเหี่ยวเพราะว่า โอ้ แต่กูนอนอยู่ตัดชาติด้วยกันเนาะ
สิไปนอนป้าน่ะเห็นแต่ตายเท่านั้นแล้ว มามามาหลับข่าวดีนี่พวกหิวไปพวก มานั่งลงมามเอ้ย
ไปแม่อ้าวแล้วเนาะ
เบิ่งแน่นุ่มก็ดีเอามาให้มันจูมุกจูใจโลด บ่แม่นนอนกินสิตีลังกากินผู้บ่จักได้อ่ะป้อนออกมาในหัวนั่นบ่เห็นได้หยังออกมาหน่อยหนึง
ไป เบิ่งหู
อ้าวขอบคุณขอบคุณเพิ่นแน่
ขอบมุกขอบใจ
นมมาม่า
แห้งแห้ง ขออวยพร
พี่ทางฮ่องกงอันนี้นะพี่ตุ้มทางฮ่องกงเพิ่นฝากเงินมาให้1,000 บาท แล้วก็ซื้อนมแล้วก็ซื้อมาม่าเหลือเงินอยู่550 70 บาทเอา
ขอบมุกขอบใจ ครับโทษเมื่อคืนนี่ก็ถือให้ถือเลขเด้อพันอยู่คืนนี่
พันอีหยัง
พันเอาหมูมาอัน
น้ำเปรี้ยว
อันน่ะหมูน่ะกัดตัวใหญ่ใหญ่ แต่หมูใหญ่
อืม
กล้วยไปจากชนหมักหม่ำ
อืม
จะเริ่มบ่เชื่อแล้วนะ
บ่ได้ละพันก็แม่นอยู่ได้มันหักเอาบ่เป็น
หมูน่ะมันมาสวบ สวบแล้วก็บ่ได้เจ็บได้ปวดดอก
มันสิออกเลขลาวบ่จัง เลขหมูคะน้ำสัตว์เลขหมูน่ะพี่น้อง มันหักมีควายมาจากส้นบักหม่ำนั่นนี่ติ
เออ
เลขหมูน่ะ074787เลขควายน่ะ094989พี่น้อง
ออกบ่แห้ง
ไปซักยาบ่พ่อได้แห้ง
น้ำสัตว์หมูน่ะ
อาบน้ำแล้วว่ามันเนี่ย
น้ำสัตว์หมูน้ำสัตว์ควาย กิน ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่ทางฮ่องกงได้ทั้งเงินได้ทั้งแนวกิน
อืม แห้งกระยากอยู่โอ้ยว่าจะปากแห้ง
<laughs> เอากิน
สิมีไผมีแต่อันบักหม่ำกับอันนี้แล้วสิจะกิน นุ่มกัน
มาม่าก็ต้มกิน แกกินโลดปะเฒ่าจะอยากก็ได้ก็แกกินโลดจะอยากนมตัวใดก็ แล้วแต่
มันยังอันนี้มันมี
ไวตามิว
มันจะมีเหมือน
ถั่วเหลือง แซ่บคือกัน
แค่นั้นแหละ
เออแล้ว
ไอ้ได้กินนมหวาน
พ่ออย่าให้ลูกกินหลาย นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาถ่ายคลิปกันจังซี่แหละ ก็พ่อถ่ายทอดออกไปให้เพิ่นเห็นแล้วเพิ่น คิดเมตตาแล้วเพิ่นก็ให้อยู่ให้กินให้เงินใช้ ก็พอได้ใช้ได้จ่ายนี่แหละสาเหตุที่มาถ่ายอยู่ปลอมปลอมก็ดีพอได้กินได้ยำ คันบ่มาถ่ายก็เพิ่นบ่เห็นว่าเฮาอยู่จังใดเป็นอยู่แนวใด
นั่นอยู่พุ่นก็บ่ได้กิน
ว่ายมันอยู่พุ่นกันเฮิงๆมื้อหนึ่งได้บ่คลิปหนึ่งมันคือสองมื้อไปเทื่อหนึ่งมันไกลเนาะ อันนี้ยังว่ามาอยู่นำกันมันก็ปลอดปลอดออกมามันก็ได้กินได้หยำนำกันอยู่ซั่นแน่ลืมเอาน่ะออกมาให้
บ่เอานะ สิแบ่งให้ร้านแหน่จักหน่อย เห็นว่ากับมาม่ากับเดี๋ยวลูกโตขึ้นกินน้ำเขาเด้
เออ เออ
กะปั้นกันกินแล้วเห็นอยู่กะเนาะ
เออมีน้ำใจพี่น้องยายแปรพี่เพิ่นซื้อให้เพิ่นก็สิแบ่งไปให้แม่น้องดำนำ
เออ
หลานหลายคน บัดที่ลูกโตขึ้นไปกินนำเขาเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยกี่พ่อแล้วลูก อย่าเฮ็ดนั่นน่ะ
เออนั่นแหละ เป็นได้บ่เฒ่า ได้ของบำรุงเลยพี่น้องมื้อนี้ แซ่บอยู่
ปั้นให้ลูกให้หลานกินน้ำ
อืม
เสียใจร้านกัน จ้าโอเค
อืม แบ่งขึ้นให้เออแบ่งขึ้นให้เขานำ
แปดห่อ อืม ให้อยู่มีแห้งอยู่ดีไม่แห้งเด้อให้ร่ำให้รวย
อืม ที่ซื้อมาให้กินให้หยำเนาะ
ในแปรนี่ ในแปรนี่ เงินหมูโง่เนี่ยบ่มีเด้อเงินค่ายาก็แบ่งกันลงมาพี่เด้อ
<laughs>
ค่าพินหมูโง่เบิดแล้วบ่
ได้กินได้หย่ำอยู่ตลอดเนาะป้ายุกิบ่แล้วก็พี่หลายๆคนที่ผากมาให้เนาะก็สาธุให้บุญค้ำนำสู่เบิดสุผู้สุคนที่เลี้ยงครอบครัวเฮาครอบครัวยายแปที่แบ่งให้ใช้ให้กิน
หลายอีดอกนี่จ้ะ
แซ่บบ่ซะละมาม
กะสิมีไผมีแต่บักยิ้มบักเอิงบักอัน บักคำน้อยสามคนอันนั้นก็ นี่นี่
เออ พอได้กินได้หยำ พอได้มีเหือมีแห้งย้อน
นมน่ะบ่เอากระยาไว้ผู้นี้กินซะ
ไว้บำรุงคนป่วยใช่บ่ มันก็สิบำรุงบักหม่ำนี่แหละเสื่องว่าซั่น
ห้ามไปมื้ออื่นน่ะห้ามให้เอานมไปละยาเด้อ
พังว่าแม่เว้านะ
มื้อนี้เบิดแล้วได้10,000น่ะ
จะไปซื้อหยัง
ไปอันน่ะเอาเงินนำชาวทอดไปซื้อกินแล้วไอ้ไปซื้อเพิ่นว่าเพิ่นสิไปซื้อกับไผ
ยังบ่ได้ไปโรงเรียนไปโรงเรียนเบิดเงินอีกแหละ
<laughs> เอาชาวทอด
อ้าวค่ะไว้ไว้ไปหัวบ่นอนอย่าไว้คือขนมได้หมุดจังมาจื้อหัวเพิ่นพี่น้อง <laughs> เสื่องลูก เสื่องลูกหมุดจังมาจื้อหัวเพิ่นหมุดเป็นหมุดแดงไฟ
รู้แล้วอยู่มาไปนอน
เออตั้งไว้ในตีนบ่นอนนั่นแหละก็มีไฟเห็นดอกนะเราก็หอยอย่างดีแล้วเราก็ดิ
เบิ่ง
พอได้กินได้หยำพี่น้องเอ้ย
นางเอกเขาอันยามาให้คืนนี่
ยาหยัง
ยาปลูก แล้วก็ไปเน็บใช่คือบ่มีบ่อนเน็บเองว่ะ
พอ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 มันเหนียวมือพอไปล้างให้
เพิ่นก็แบ่งลูกแบ่งหลานเพิ่นกิน <coughs> เฮาก็เห็นยายแปได้กินได้หยำก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ย มาอยู่ในหัวในสวนก็พอได้กินได้หยำ มันก็ใกล้ก็อยู่บ้านนาหัวค่ำอยู่พี่น้อง
แม่ไปชวนมาก่อนนะ
อันนั้นก็ สิไปหยังอะน่ะ
ไปขุดมัน
ไผแหน่ขุดอยู่ห่ะ
ไผสิไปขุดมันโอ้ยรถไถเขาลงมาทานหน่อยหนึ่งแล้วมันล่องรถ
แล้วอิหยังเนี่ย
สรุปนะเท่านะเบิดตะวันนี่แม่นบ่
เออ
ถูกเมาตะวันนี่
โอ้ยได้แต่อัน
ตลาดตะลี่ก็บ่ได้ไปขายซ้ำพี่น้องเอ้ยว่าสิไปมื้อเช้านี่
เพิ่นอันนั้น บ่ใช่เพิ่นว่าบ่มีเงินจักบาท ก็เลยเอาซื่อๆ ได้แต่น้ำนางอันนั้นแล้ว 10,000กับลูกชายเอาไปกินเลยเด้
อันเท่าเมื่อวานนี่ก็เลยได้เท่า10,000น่ะจุเครื่องหมอนะ ผู้บ่มีมาขอ
<laughs> บ่มีว่าซะบ่มีจักกีบจักบาท
ใช่ใช่
ใส่อันนี้แหละใส่คอ
เขาเจ้าก็ว่าอีต้นเจ้าจักดีเนาะ เขาเจ้าผู้ไข้ก็เจ้าก็มาขอเจ้าอีก ขอก็ให้ยายแปเอ้ยญาติพี่น้องเฮา ให้ไป เขาเจ้าเอาบ่เป็น สิไปทางใดบัดนี้
ซื้อคืนให้อันนั้นนี่
ถือหยัง
ซื้ออันนี้ มา
มื้ออื่นบ่ได้อยู่มื้อจะสิพา
สู ยิ้มมึง มาเอานี่มาเอานี่ไว้ แล่นแล่น
อยู่ดีๆ
ไว้ไว้ไว้
ไม่
มาเอานี่มาไว้ แล่นลบขึ้นไปยังอีกแหละ
แม่ก็ให้
หิวยังนอนลงมาอีกแล้วพู <laughs> กินสุกเด้อ สิพาเด็กน้อยม่วนนี่เล่นเกมเอาเงินกับพี่น้อง มีความคิดขึ้นมาในหัวพี่น้องเอ้ยคือสิม่วน ไม่ยังหามมันน่ะ พักยังลูก ไม่ใช่บ้างค่ะ
แม่เอาให้เจ้า
เออเบิ่ง พักเสียนเออ เบิ่งสาวสิเอาทงยางตัวให้สาวมาบังคับเที่ยวนี่แล้วบังคับใส่กระขุขึ้นมา อ่ะ จับใส่ให้สาวจุบพักอ่ะจับตี พักเสียวใส่ เดี๋ยวพักเสียน กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กลมไปละ อ่ะฮะ อันพึ่งทงยาง เออ กระขุกับกระขุขี้ห่วยโอ้ยจะเป็นแม่บักดำ อ่ะลูกอ่ะเก็บใส่บัดนี้ มาต้มกินเด้อ แบ่งกันกิน เอาบุญนำกันไป เมื่อลูกเมื่อ
สู่กันกินได้ขึ้นเลาะขึ้นออก
เมื่อสิออกเมื่อแล้วสักพักเมื่ออีแม่ขันก็ไม่เท่า
ขึ้นเลยสิฮดว่ากับสลีหัวในนั้นสิหาดึงอิหยังออกนี่มันนี่
อืม
นั่นอันนี้ หอยมันงาม
โยโยโยเบิ่งหน่วยมันนะแม่
เห็น โอ้นั่น
ไปเบิ่งยังหาม อย่างมันลูกมันบ่ทันสุก อย่ามาปิดของสาวเด้อ เอาไว้ขายได้ เงินจะบ่ <laughs> เงินกูจะบ่ทึน เมื่อนี่ซุปไปใส่ เดี๋ยวผักเสียนมามีเงื่อนขันสม เลขหมูบ่ เลขหมูพี่น้องเลขหมูยายแปงเอิ้นมาย่ำอยู่ 074787 น้ำสาโตหมู หมูหมูหมูอุดอุด เมื่อก็เด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ พ้อกันคลิปหน้า กราบสำบายดี FC ทุกคน
ไปวุ่นวาย